สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องยุ้ย ยูทูป ก็ได้นำเอาสาระดีๆมามอบให้กับทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้ยุ้ยขอเสนอในหัวข้อเรื่อง กระเทียม กระเทียมนะครับสำหรับในประเทศไทยนิยมปลูกมากในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่สำหรับกระเทียมที่ขึ้นชื่อว่ามีคุณภาพดี กลิ่นฉุน คงหนีไม่พ้นกระเทียมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เรามาฟังสรรพคุณนะครับของกระเทียมว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ 1. ช่วยบำรุงผิวพรรณให้มีสุขภาพดีและแข็งแรง 2. ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อในร่างกาย 3. ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง 4. ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้แก่ร่างกาย 5. ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลนะครับและน้ำตาลในเลือด 6. ช่วยปรับสมดุลในร่างกาย 7. ช่วยแก้อาการวิงเวียนศีรษะ อาการมึนงง ปวดศีรษะ หูอื้อ 8. ช่วยในเรื่องระบบสืบพันธุ์และระบบทางเดินปัสสาวะ เพราะมีสารที่ช่วยคุมฮอร์โมนนะครับ ทั้งหญิงและชายเลย ช่วยทำให้มดลูกบีบตัว เพิ่มพละกำลังให้มีเรี่ยวแรง 9. ช่วยรักษาโรคความดันโลหิตนะครับ 10. ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ลดความเสี่ยงของหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันนะครับ 11. ช่วยต่อต้านเนื้องอกนะครับ 12. ช่วยแก้ปัญหาผมบาง ยาวช้า มีสีเทานะครับ 13. ช่วยป้องกันการเกิดและรักษาโรคโลหิตจางได้นะครับ 14. ช่วยในการขับพิษและสารพิษอันตรายที่ปนเปื้อนในเม็ดเลือด 15. ช่วยป้องกันผนังหลอดเลือดหนาและแข็งตัว 16. สารสกัดน้ำมันนะครับ กระเทียมมีสารที่มีส่วนช่วยในการละลายลิ่มเลือดได้นะครับ 17. ช่วยป้องกันการเกิดเส้นเลือดอุดตัน 18. มีสารต่อต้านไม่ให้เม็ดเลือดแดงแตกนะครับ 19. ช่วยรักษาและบรรเทาอาการไอ น้ำมูกไหล ป้องกันหวัด 20. ช่วยรักษาโรคไข้หวัด และไข้หวัดใหญ่ได้นะครับ 21. ช่วยรักษาอาการเยื่อบุจมูกอักเสบและไซนัสนะครับ 22. ช่วยรักษาโรคไอกรน 23. ช่วยแก้อาการหอบหืดนะครับ 24. ช่วยรักษาโรคหลอดลมนะครับ 25. ช่วยระงับกลิ่นปาก 26 ช่วยในการขับเหงื่อได้นะครับ 27 ช่วยในการขับเสมหะ 28 ช่วยควบคุมโรคกระเพาะ ด้วยสารที่ช่วยยับยั้งไม่ให้น้ำย่อยอาหารนะครับ มาย่อยแผลในกระเพาะ 29 ช่วยในการขับลมนะครับ 30 ช่วยรักษาอาการจุกเสียดแน่นท้อง ท้องอืด และท้องเฟ้อนะครับ 31 ช่วยป้องกันโรคท้องผูกนะครับ 32 ช่วยรักษาโรคบิดนะครับ 33 ช่วยในการขับปัสสาวะ 34 ช่วยในการขับพยาธิได้หลายชนิด เช่น พยาธิเส้นด้าย พยาธิเข็มหมุด พยาธิไส้เดือน เป็นต้นนะครับ 35 ช่วยรักษาโรคตับอ่อนอักเสบชนิดรุนแรงได้ 36 ช่วยป้องกันการเกิดโรคไตนะครับ 37 ช่วยฆ่าเชื้อรา เชื้อแบคทีเรียต่างๆ รวมถึงเชื้อราตามหนังหัวหรือหนังศีรษะและบริเวณเล็บได้นะครับ 38 ช่วยยับยั้งเชื้อต่างๆ เช่น เชื้อที่ทำให้ฝีหนองคออักเสบ เชื้อปอดบวม เชื้อวัณโรค เป็นต้น 39 ช่วยกำจัดพิษจากสารตะกั่ว 40 ช่วยรักษากลากเกลื้อน 41 ช่วยเพิ่มความแข็งแรงของเนื้อเยื่อบำรุงข้อต่อและกระดูกในร่างกาย 42 บรรเทาอาการปวดข้อและปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ 43 ช่วยแก้อาการเคล็ดขัดยอกนะครับ และเท้าแพลง เพราะมีสารที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดมายังบริเวณที่นวดยาได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ 44 มีสารต้านอาการไข้ข้ออักเสบ โรคข้อรูมาติสซัมนะครับ 45 กระเทียมมีกลิ่นฉุน จึงสามารถช่วยไล่ยุงได้เป็นอย่างดี 46 ช่วยกระตุ้นน้ำย่อย โอ้โห กระเทียมมีสรรพคุณเยอะมากเลยนะครับ มีทั้งหมด 46 ข้อเลยนะครับ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ และรักษาโรคหลายๆอย่าง อาจจะไม่หายขาด แต่ก็บรรเทาอาการต่างๆได้เลยนะครับ กระเทียมยังมีประโยชน์ของเขาอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันอีกนิดนึงนะครับ ว่ากระเทียมมีประโยชน์อะไรอีกนิดนึงนะครับ ประโยชน์ของกระเทียมนะครับ ประโยชน์หลักๆของกระเทียมคงหนีไม่พ้นการนำมาใช้เพื่อช่วยปรุงรสชาติอาหารนะครับ ไม่ว่าจะใช้ผัด แกง ทอด ยำ ต้มยำ หรือน้ำพริกต่างๆ และกระเทียมเป็นเครื่องสมุนไพรที่อุดมไปด้วยวิตามินนะครับ และแร่ธาตุหลายชนิดเชียวนะครับ นอกจากนี้ยังมีการนำกระเทียมนะครับ ไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ หลากหลายชนิดเลยนะครับ เช่น กระเทียมเสริมอาหาร กระเทียมสกัดผง สกัดน้ำมัน กระเทียม กระเทียมดองนะครับ เป็นต้น กระเทียมนี่นะครับ ทำได้หลายๆอย่างเลยนะครับ สิ่งที่ชอบมากเลยนะครับ ก็คือกระเทียมโทน กินกับอะไรก็อร่อยนะครับ ได้รสชาติอาหารนะครับ กินแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะครับ ทั้งหลายๆอย่างนะครับ คลิปนี้ยุ้ยขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ